สวัสดีครับผม สวัสดีครับชยพลช้างน้อยเมืองไทยครับ อาบน้ำแล้วก็ลองปล่อยกินหญ้าพื้นก่อนสักพักครับ เพื่อ ให้เขาอิ่มๆบ้างนะครับเขาตึงท้องบ้างแล้วมาเช้าให้ต้นข้าวโพดนะครับหอบละ แล้วก็อาบน้ำแล้วก็มานี่แล้วก็ ปล่อย ให้เก็บหญ้าหรือว่า ข้าวครับตอนแรกเป็นนาข้าวเนาะพอถ่ายแล้วอะไรแล้วก็ยังมีหลงเหลือขึ้นบ้างนะครับ เป็นต้นข้าว ก็หญ้า ในทุ่งปอเทืองให้เขากินไปเรื่อยๆครับ ก็จะได้ ตุนไว้ก่อนครับอาหารตุนไว้ก่อนก่อนที่จะไปกินกล้วย นะครับ <laughs> ก่อนที่จะไปกินกล้วยที่ เตรียมไว้ให้ลูกค้านะครับ ลำบากเองแล้วเองทำไม่ได้ลำบากหรือเปล่า วันนี้ก็ ลีโอนะครับลีโอก็ตกลงย้ายค่ายนะครับไปอยู่กับผอ.เพียว นะครับ ย้ายค่าย แล้วก็ระดมทุนนะครับเป็นการย้ายค่ายระดมทุนนะครับ ปล่อย ให้ไปอยู่กับผอ.เพียวนะครับ ลีโอกับ รถบรรทุกนะครับ คันหนึ่งนะฮะ เราก็จะเหลือ แค่บูด้ากับชยพลนะครับแล้วก็ควายเผือกก็ยังอยู่กันเหมือนเดิม นะครับ ก็ถ้าทุนมันไม่พอก็ค่อยว่ากันครับว่าอะไรจะเป็น อย่างต่อไปนะครับแต่มันยังไม่พอนะครับ เพราะว่า ไป ดู ยังไม่ได้ไปดูครับแค่ส่องดูก็เขาตั้งราคามาก็สูงอยู่ครับ เราก็อยากได้นะครับ อยากได้มาทำ ทัวร์เอาไว้ให้ ลูกค้าขี่บ้างขี่เดินไปชมทุ่งชมสวนชมเขา บ้างนะครับเราก็เลยว่าจะดู มาเพิ่ม หรือจะดูมาเปลี่ยนเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับ แต่วันนี้เราก็ต้องเตรียมการกันไว้ก่อนนะครับเพื่อรองรับในวันข้างหน้า ลีโอกับบูด้าเขาเอ้ยไม่ใช่บูด้ากับชยพลเขาอยู่กันดีนะครับ เขาอยู่กันดีนะครับ ภายภาคหน้าเขาอาจจะ หากเขาสนิทชิดเชื้อกันขนาดนี้เขาก็น่าจะทำงานร่วมกันได้ดีนะครับ ช้างกับม้าคู่นี้นะครับ กินนอนอยู่ด้วยกันมาทำงานอยู่ด้วยกันนะครับ ก็ลีโอกับชยพลเขาไม่ค่อยจะลงรอยกันเท่าไหร่นะครับดูจากทรงลีโอแล้วจะลุกลิกลุกลิก ชยพลเขาก็จะห่วงเวลาผมไปจับลีโอนะครับก็ดูทรงแล้วเขาจะห่วงนะครับแต่ถ้ากับบูด้าไม่เป็นอะไรนะครับ เขาจะรักกันดีกับบูด้า เขาจะรักเขาจะคุยกันดีนะครับไม่ค่อยมีปฏิกิริยา ต่อต้านกันเท่าไหร่นะครับ ระหว่างช้างกับม้าสองเชือกนี้ นะครับก็ยังขอเชิญชวนเหมือนเดิมนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการ มาเที่ยว เช็คอินหรือว่าพักผ่อนหรือว่าทานอาหารนะครับ เราก็ยังยินดีต้อนรับเหมือนเดิมนะครับสำหรับสวนบ้านนาฟาร์มนะครับ สวนบ้านนา174นะครับปักหมุดลงมาน่าจะเจอกันครับผม ก็เรียนเชิญทุกคนทุกท่านนะครับผมมาเที่ยวกัน นะครับเช็คอินถ่ายรูปให้อาหารช้างนะครับที่สำคัญเลยให้อาหารชยพลครับ <laughs> เพราะผมเป็นคนเลี้ยง ขอบคุณครับผมขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ทุกเมนของพี่ๆแม่ๆชยพลเขานะครับ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ปลอดภัยด้วยพยันตรายใดๆทั้งปวงสวัสดีครับ